เอาละครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกันใน map Verse piece นะครับ map One Piece คนไทยที่เป็นกระแสอยู่ช่วงนี้นะ วันนี้จะมาสอนหาหมัดโกโจนะครับ เป็นโกโจ V2 นะครับ เป็นการกลับมา rerun อีกครั้งนะครับ โอ้โหแหลกจัด เดี๋ยวผมจะรีวิวก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหานะ skill นี่คือการต่อยแบบ M1 นะครับ ต่อยแบบนี้เลย เรื่อง damage นี่ไม่ต้องสนใจนะ เพราะผมใช้เผ่า Falling Angel มาเลยแรงนะครับ skill Z เป็นการยิงอากะไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ skill X ยิง RO นะครับ skill นี้จะดูดรัวๆนะครับ ถ้าเป็นมอนมันจะดูดมอนไปหา skill นะ skill C เป็นมุราสกิมานี่นะครับส่วนแล้วก็ skill V V คือการกางอาณาเขตนะครับ แล้วก็ combo ได้เลย ทุกคนที่อยู่ในอาณาเขตจะหยุดนะครับ ส่วน skill F เป็นมุเกนนะครับ ถ้าเปิดอยู่มอนจะตีไม่เข้า ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เป็นเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เมื่อก่อนจะเป็นเอฟเฟกต์สีขาว เป็นออร่าสีขาวๆโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นการสอนหานะครับ ยังในที่เกาะนี้ครับเราบอสนี่ครับ จะมีบอสโกโจลิมิตเลตอยู่นะครับ ก็เสกมาเลยนี่ครับเลือดจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตีไปได้เลยนะครับโอ้โดนการเขตอะเนี่ยการเขตจะเป็นประมาณนี้ครับ จะโดนหยุดอยู่แบบนี้เลยตีจากโกโจหาของนะครับ <coughs> บอสโกโจจะมีโอกาส drop ของทำโกโจ V2 นะครับ ซึ่งโกโจ V2 จะอยู่ที่เกาะจูจุสึวิลเลจอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ของที่ใช้จะเป็น True Six Eye Limitless Charge Limitless Power แล้วก็ Curse Energy Charge นะครับ แล้วก็ Trail Honor 1 นะครับ Trail Honor 1 สามารถหาได้จากเกาะต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับเกาะต้นไม้ใหญ่ หาได้จากตรงนี้นะครับ Trail ถ้าเกิดไม่มีประตูวาร์ปก็บินจากเกาะแรกนะครับ นี่นะครับเกาะเริ่มต้นจะอยู่นี้ นี่ บิน อยู่ข้างๆกับเกาะหิมะนะครับ ส่วน Cursed Energy Shard หาได้จากกล่องนะครับหรือไม่ก็ บอสทุกตัวที่มาจากจูจูสึไคเซ็นนะครับ อย่างเช่นสุคุนะนะครับสุคุนะก็จะได้ เหมือนกัน สุคุนะจะอยู่เกาะนี้นะครับ เกาะ Lost Island นี่ครับบอสสุคุนะ นี่นะครับ Cursed Energy Shard จะ drop 4 อันครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย